สวัสดีครับ วันนี้ก็มีงานเข้าอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็
งานเข้าอะไรครับ
มีงานด่วนฮะที่บ้านโกรกขี้หนูนะครับ งาน ไม่รู้งานอะไรเหมือนกันนะวันนี้มีงานด่วนนะครับมาจอดเล่นนะครับตอนนี้ก็กำลังไปรับแดนเซอร์ที่บ้านยางนะครับตอนนี้ก็ถึงบ้านยางแล้ว นะครับตอนนี้
ตรงนี้ครับประกันเบอร์กันนะ
เริ่มเล่น9 โมงนะ ขอวันที่เรื่องที่เท่าไหร่วะ21เนาะ21อันนี้วันที่21 กุมภาพันธ์นะ64นะครับ นี่นะครับอาจารย์นักดนตรีฮะวันนี้ ผมมีความพร้อมเท่าไหร่ครับมีความพร้อมไหม
มีความต้อนรับ100%นะคะตอนนี้ก็อยู่กับ QSPC ค่ะนะคะ
เออไอ้เย้ย ตอนนี้ก็นักดนตรีก็ มากันยังไม่ครบนะครับเหลือนักร้อง
PC ทิวตะวัน ทิวตะวันเราขึ้นทุกวันนะฮะ ขอบคุณนะที่เข้ามาสนับสนุนมาเราเบอร์นะ
เลยก็ถึงบ้านยางแล้วนะครับ นี่นะฮะ มารับแดนเซอร์นะครับ
สวยไหมฮะ ไม่มีกลิ่นปาก
แดนเซอร์กำลังขึ้นรถแล้วนะฮะ
ตอนนี้นะครับก็กำลังจะถึงที่หมายของเราแล้วนะครับขอทุกท่านเตรียมสัมภาระของทุกท่านด้วย สัมภาระของกระเป๋าทุกท่านหากลืมไว้เราไม่มีใครคืนนะครับ ตอนนี้ครับก็มีได้ยินเสียงอะไรตึมๆนะเหมือนจะมีรถแห่กันนะครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
รถแห่อะไรวะ
เอามั่งมีมิวสิกว่าไงมั่งมีมิวสิกวันนี้โอ้โหมั่งมีมิวสิกยังอยู่วันนี้ เอาเรามาเต้นกันนะแต่เราจะเต้นกันนะวันนี้อะไร
มองไม่เห็นนะตอนนี้ก็ยัง
โอ้โหตอนนี้หัวหน้าเรากำลังขับรถดูกันนะครับ หัวหน้าตั้งใจขับมากเลยช่วงนี้ โอ้โหดูสิครับจับตาดูเขาดีครับดูครับ สายหมอวันนี้สายหมอว่าไง
ปลานี่โตมาตัว
อ๋อวันนี้แล้วก็เข้ามาสิเขา เข้าปั๊บคุณเฮ้ยไม่ได้เข้าครับกำลัง
เข้าโกรกไปดูแล้ว
เข้าโกรกขี้หนูเลยนะครับวันนี้ วันนี้เข้าสาวน้อยวันนี้นะครับเนี่ย
วันนี้พบ
ขอบคุณนะฮะ
กับสาวหมอลำด้วยครับ
นะครับขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนของเราในวันนี้หนูมิน ไปโน่
โอ้ยโฆษณา
โอ้ ขอบคุณนะครับ โปรดเข้ามาด้วยนะครับ พานาโซนิกนะครับโปรดเข้ามาด้วยพอดีมือเบสเราแบบ เซอร์มากเลยช่วงนี้นะครับลองใช้ดูกันเล็บลิ้นหน่อย
เราเอาลิ้นแตะดูได้ครับ
เอาที่เจดาดูนะ
แตะครับผม
เอาลิ้นเตะเลยนะครับโอ้โหนี่ครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันเรามาเช็คดูกันในละครกันเลย ใช่ดูทีละคนละ อ่ะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็รถแห่ก็กำลังจะลงนาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาดูว่ารถแห่มันจะลงได้หรือไม่ตอนนี้ครับ เราก็มาดูรถแห่กันเลย ว่ามันจะเป็นยังไงฮะ การลงหรือมาดูครับ เรามีอาจารย์นันทรีอยู่บนนั้น อ่ะน้องอาร์มก็ลงมา ปัดเด็กก็โคโรเรกอันนี้นะครับเราก็จะลงนานะครับดูครับมาดูว่า <laughs> มาดูนะครับว่าจะลงได้ทำไมครับมาดูครับ ว่า อันนี้ก็ประมาณ ลงก็ประมาณ4 ล้านเซลเซียสองศานะครับการลงวันนี้ก็ อยากให้ทุกคนครับเตรียมจับ เหล็กไว้ได้ นะครับเราเจอมอเตอร์ไซค์ปริศนานะฮะ เราพบว่าลุงพลเอาชมพู่ขึ้นรถกระบะไป นะฮะรถกระบะไปประมาณ2 โลกว่าเพื่อจะไปตลาดนะฮะวันนี้ก็ อยากให้ทุกคนครับนี่มาดูอาจารย์ดนตรีเราเลยฮะว่า รู้สึกไงกับการเล่น นะฮะก็ ผมจะพา เห็นรถเฮไหมครับ รถเฮใหญ่มากเลยประมาณ ถ้าผมซื้อก็คันละ2.8 ล้าน4 ล้าน8อะไรประมาณนี้ครับน้องๆไม่อยากจะโม้นะฮะก็ อยากให้ทุกคนนะครับ มาได้เลยนะครับวันนี้พบกับ อาจารย์มือเบสเรานะฮะอาจารย์บุญอาม อาจารย์อามนะ อะไรครับเนี่ยเอาละครับเราขอตัดช่วงนี้ก่อนนะฮะเรามาดู
ครับเรามา
เราใช้ดูการกินข้าว อ่ะรถแห่ก็ดับแล้วนะฮะ
ดูเหมือนว่าจะลงไปได้นะครับ
ดูว่าจะลงมาได้ต้องใช้
ดิ นมันอะไรนี่ ดินมันแฉะโอ้ดิน
สงสัยเขาต้อง
มันชื้นนะครับ
300 ไมล์
ดินมันชื้น
ขณะ
สาวนะครับมาแล้วนะครับ
นี้ผมอยู่ณบึงน้ำเอเวอร์เกตรัฐฟลอริดาดูสิครับโอ้ มาพิธีเขาดักจระเข้ แล้ววันนี้ ว่าจะลงไป
ไอ้หุยมึงใครอะไรอ่ะ
โอ้ไม่มีอะไร
ใครอะไรกูไม่
โอ้ โอ้โอ้พอดุมน้อยเป็นอะไรตรงนี้
ผมรู้สึกว่าผมเจอกุ้งล็อบสเตอร์
จุกซีอยู่ครับ
ตอนนี้ครับผมเห็นกุ้งล็อบสเตอร์ว่ายอยู่ในน้ำนะครับ
กซีครับ จุกซี
อ่า
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เจ้าคนหนึ่งนะฮะเรื่องหนวดนะ เรามาดูกันเลยครับ ขออนุญาต
<laughs>
ขออนุญาต สอบถามนิดนึงนะฮะคุณบอยหรืออาจารย์มองโก้เราวันนี้นะฮะทำไมคุณถึงไว้หนวดครับ
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเจ้าภาพแล้วนะครับ งานขึ้นบ้านนี่นะฮะ ย้อนแสง บ้านหลังเล็กๆนะครับ บ้านโมเดล ฝั่งนู้นก็มีงานแต่งนะครับมีเครื่อง ไม่รู้รถแห่หรือเครื่องเสียงเปิด นี่ก็ถึงบ้านเจ้าภาพแล้วนะครับ อันนี้ก็ไป รถแห่นะฮะจะเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ วันนี้มีสายไฟตรงถนนใหญ่นะครับไม่รู้จะเข้ามาได้ไหม ครับนี่มีสายไฟนะฮะไม่รู้รถแห่จะเข้าได้ไหมนะ ตอนนี้รถแห่ก็กำลังถอยมานะครับถอยมาถนนใหญ่เพื่อจะเข้าซอยนี้นะครับเนี่ย ว่าไปทางนั้นไม่ได้นะครับ มีสายแลนสายไฟเยอะนะครับเนี่ยสายเน็ตสายไฟเบอร์นะครับ ตอนนี้กำลังถอยมานะครับ มีรถสัญจรเยอะนะครับถนนแถวนี้นะฮะบ้านโกรกขี้หนู นะครับกำลังหันนะครับตรงนี้มีสายไฟเยอะนะครับจะผ่านไปได้ไหมน่ะ เดี๋ยว สั้น อีกเส้นหนึ่ง เลย
นี่สายนี่
เดี๋ยวสายไฟเดี๋ยวสายไฟ เลย มาเลย มาเลยผ่านยัง อันนะครับตอนนี้ก็กำลังเอาสายไฟข้ามนะ ก็ผ่านไปได้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็กำลังลุยมาต้นมะขาม ครับ โอ้โห โอ้ แบบปืนสั้นแบบปืนสั้น ลองเลยลองเลย ตอนนี้ก็ <laughs> จานาตรีกำลังขึ้นยกสายไฟข้ามรถนะครับ มีสายไฟจากบ้านใหม่นี้นะฮะ หลังนี้ ก็ลำบากหน่อยครับทางแคบก็มีสายไฟ อยู่หลายบ้านนะครับ มาเลยมาเลย
อาจารย์เหรอ
นี่นะบ้านเพื่อนบ้านใหม่นะครับ นี่นะครับนั่นน่ะ รถเข้าผ่านมาได้แล้วไม่รู้จะตอนกลับจะกลับได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็หาที่ จอดแล้วก็ตั้งเวทีนะครับ นี่ก็ ประมาณเจ้าภาพว่าประมาณนี้จอดประมาณนี้นี่ฮะแบบไหน แบบข้างตีเดี๋ยว
ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีอยู่ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มือใดมือใด
ผมกับอยากกิน
มือใด
ก้อยนะครับก้อยนะครับก้อยง่วนะครับ
มือใด เคยได้ด้วยมือใด
ก้อยง่วครับดูครับเบิ้ง
ក៏
ยังโปรเลย
กินปากกินคำครับเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งครับ
ទេ ចែ ปกติ
ฮะ
โอ้ย
ទេទៅចែ
เบิ้งซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
ស្រី មិនច្រើនណានេះគេមេដៃទេនេះ
ดูครับลองครับลอง
ลอง
ជាប់ទៅពីណយ
อาจารย์ราตรีกำลังรับประทานลาบนะครับ
បាននេះបង បានបានមើល
อันนี้อร่อยกันทีเดียวเลย
เดี๋ยวนะ นี่ครับนี่ครับคนนี้กินเยอะที่สุดคือตาคนนี้ครับ
พักเครื่องครับพักเครื่องครับตอนนี้ครับเจ้าภาพต่อ2 ชั่วโมงครับผม รับประทานข้าวก่อนนะฮะ ครึ่งชั่วโมงไปลุยต่อนะครับอีก2 ชั่วโมงครับ
อย่าแต่โตดอกที่งามคือเมเก่าของอายนันนาของอายนันนาละแก้มขาวจุนพูนเฮ็ดจังได้บัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันข้าหัวใจน้องนี่ละบ่าว ได้กับอายน้องสิเป็นภรรยาอย่าเสียเวลาจะมากินหอดเมเก่าเป็นคนสุดท้ายและดีของเจ้า เรื่องเมเก่าน้องไม่ได้น้อยใจ ลูกยิงซ้ายน้องสิขอ เลี้ยงซอย
ก็เสร็จภารกิจมันที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ กำลังเดินทางกลับนะครับ
เอ็กอย่างมีสไปเดอร์
เนี่ย กำลังเดินทางกลับครับ
โบโล
เสร็จภารกิจเรียบร้อยจะภาพต่อ2 ชั่วโมงนะครับทั้งหมด เป็น5 ชั่วโมงนะครับ
เสียงหายแล้ว
วันนี้นะ
เสียงไม่มี
เสียหายแล้วเหรอ
เสียงหายแล้ว
ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะก็ ขอเวลากลับแล้วก็บ๊ายบาย
ขอลากลับเร็ว งานหน้าจะไปเจอกันที่ไหนต่อคอยรอรับชมนะครับผม
นะครับ โอกาสหน้าก็ ไว้เจอกันใหม่อันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ
อยากเป็นสไปเดอ ร์แมน
ก็ประมาณนี้อ่ะ
ไอเบียร์ยังไม่ได้อะไรเลย
ก็ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม เฮ้ เฮ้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  ดาว TikTok ส่งเสียงหน่อยเว้ย
เอวมาเอวมาเอวต้องมาแล้ว
ว่า